สวัสดีครับ ข่าวด่วนอีกแล้วครับ เอาดิครับ ดำนะครับ หลุดขาดสติไปแล้วครับ ออกมาด่า FC ครับ ออกมานั่งว่า FC ครับ รับไม่ได้กับสิ่งที่ FC ออกมาคอมเมนต์ FC ครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ล่าสุดนะครับ FC ครับ ดำแซะในนิทานเรื่องนี้ออกมานั่งด่า FC ที่เห็นต่าง FC ที่ถอย ตอนนี้นะครับ อีดำแซะออกมานั่งด่า ออกมานั่งสอน FC ออกมานั่งด่า FC ที่เห็นต่างแล้วครับ หลุดไปแล้วครับ FC ครับ หลุดไปแล้วจริงๆ เป็นเอามากแล้วจริงๆครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับ FC เข้าไปคอมเมนต์นะครับ รับไม่ได้กับพฤติกรรมที่นางทำครับ อีนี้หัวเสียใส่ FC ยับเลยครับ แล้วยังออกมานั่งสอน FC ครับ ออกมานั่งสอนว่ายังไงครับ บอกว่า คน FC ที่ชื่ออะไรผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับนะ คุณน่ะนะ ต้องใช้สติในการดูนะ เมื่อวานเราไปฟังธรรมะมา คนที่เราเห็นต่อหน้า เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ ถ้าเราปล่อยวางเรื่องความอคติในใจ คุณอาจจะเห็นคนดีต่อหน้าคุณก็ได้ แต่ถ้าคุณยังมีความอคติในใจ คุณก็จะมองว่าคนนั้นชั่ว โถ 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 คนดีทำแท้ง โถ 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 คนดีด่าพ่อด่าแม่ด่ายาย โถ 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 หน้าถีบตกเป อีเวร ออกมานั่งด่า FC ออกมานั่งสอน FC ออกสอนธรรมะ เมื่อวานเขาไปฟังธรรมะมา เมื่อวานเราเข้าไปฟังธรรมะมานะคะ คนอย่างมึงวัดไม่เข้า เสนอหน้าตอแหลฟังธรรมะ คนอย่างมึงไม่มีฟังธรรมะหรอกนะ คนอย่างมึงอะ ฝากไว้คิดพิจารณา โถ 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 ออกมานั่งสอนว่าเราฟังธรรมะ ส้นตีนหน้าหมา นะ ฝากไว้คิดพิจารณา คนอย่างมึงวัดยังไม่เข้า เสนอหน้าฟังธรรมะ มึงได้ยินเสียงพระแล้วมึงก็ร้อนรนแล้ว เพราะอะไร อีนี่ใจเป็นเปรต ฮะ อีนี่ใจมันเป็นเปรต เข้าใจปะ คนใจเป็นเปรตมันได้ยินเสียงพระ ได้ยินเสียงพระสวดที่เข้าวงเข้าวัด มันก็จะมีจิตใจที่ร้อนรุ่ม กระวนกระวาย นี่คือสันดานของอีวันทอง จำคำผมไว้นะครับ นี่คือสันดานของอีดำแซะ ไปแล้วครับ สมองไปแล้วครับ สติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับ FC ครับ ออกมานั่งด่า FC ตัวเองแล้วนะครับ ด่าพ่อด่าแม่เสร็จ ก็ด่า FC ตัวเองแล้วครับ นี่แหละครับคนดี นี่แหละครับคนดี ฮะ นี่แหละคนที่น่าสงสาร ผมถามหน่อย ฮะ คนประเภทนี้มันน่าตีรูปหน้าน่าถีบตกเป คนดีที่ไหนด่าพ่อด่าแม่ครับ ออกมานั่งพูดยกยอปอปั้นตัวเองว่าตัวเองเป็นคนดีจิตใจดีอย่างนั้นจิตใจดีอย่างนี้ แหม่สร้างภาพเมื่อวานยังด่ายายอยู่เลย วันนี้มาฟังธรรมะ นะฮะเมื่อวานยังด่ายายอยู่เลย วันนี้มาฟังธรรมะฟังไม่เยอะธรรมะเนี่ยกัดเกลาจิตใจมึงอะคนอย่างมึงอะฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอีเวนทีบตกเป พูดอะไรแล้วไม่คิดนะพูดแบบเห็นแต่ภาพหนังหน้าแล้วแบบ ทุเรศอะ เข้าใจปะ ผมทุเรศอะนะ ผมไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่มันพูดเมื่อกี้เนี่ย นะครับ คือ FC นั้นน่ะ FC มึงนั้นน่ะ คนเนี้ย เขาเป็น FC มึงนะ ทำไมอ่ะเขาเห็นต่างกับการที่มึงทำแท้งเขาเห็นต่างจากการที่มึงเป็นคนชั่วเนี่ย มึงต้องไปด่าเขาเหรอ ฮะ มึงต้องไปด่าเขาแล้วกูถามหน่อย นะครับ คุมสติตัวเองหน่อยใกล้บ้าแล้วครับนิทานเรื่องนี้ครับ อีดำแซะในนิทานนี้ใกล้บ้าแล้วครับน่าจะเป็นเอามากแล้วครับดูทรงแล้ว เป็นเอามากแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเอามาก นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นณเวลานี้ณตอนนี้ ใกล้บ้าแล้ว เป็นเอามากแล้วครับทุกคน ใครจะคิดยังไงผมไม่รู้นะแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นเอามากแล้วครับ ใครก็ได้ครับพาไปหาหมอด่วน นะพาไปหาหมอด่วนเลยครับด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง นะครับนู่นนี่นั่นตัวเองคือคนดีครับท่าน แบบนี้คนดีนะครับ และตอนนี้นะครับหัวร้อนครับ หัวร้อนไปแล้วครับ ออกมานั่งแซะคนนู้นคนนี้ออกมานั่งแซะ FC ตัวเองออกมานั่งด่า FC ตัวเองไปแล้วครับ นะใกล้แล้วครับใครที่อยู่ใกล้ฝากไปถึงผู้ใหญ่บ้านด้วย ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะครับไปดูลูกบ้านท่านด้วยครับตอนนี้อาการหนักครับ ลูกบ้านท่านอาการหนักครับตอนนี้ พาลูกบ้านท่านไปหาหมอด้วยครับ นั่งเสียงดังตะโกนโวยวายอยู่ในบ้านคนเดียวเปิดเพลงลั่นบ้านครับ ฝากถึงผู้นำชุมชนนะครับไปดูแลลูกบ้านท่านด้วย นะครับอย่าปล่อยให้ลูกบ้านของท่านนะครับมีพฤติกรรมอารมณ์แบบนี้ นะครับไปด่วนเลยครับนะ ตอนนี้นะครับเข้าข่ายที่จะบ้าแล้วครับ ดูทรงแล้วน่าจะ เข้าข่ายเพี้ยนครับ นะครับก็ฝากด้วยนะครับสิครับฝากคน ผู้นำชุมชนทุกคนนะครับเข้าไปดูมันหน่อย ตอนนี้ขาดสติไปแล้วครับหลังจากที่โดนหลายช่องโจมตีแล้วก็ โดนอีแม่นอกไส้ออกมาแฉว่าทำแท้งจริง ออกมานั่งหน้าดำคล้ำเครียด ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้นะครับสิ เพราะฉะนั้นสิครับวันนี้ครับพวกเรานะครับต้องรุมประณามคนประเภทนี้ที่มาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง ไม่ใช่ไปยกยอปอแป้นคนดีที่ไหนด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง คนดีนะครับ ผมถามว่าคนดีเหรอครับ ผมถามว่าคนดีครับด่าพ่อด่าแม่เองอันนี้คนดีครับ ฮะ เอาอะไรคิดครับว่าคนดี เอาอะไรมาพิสูจน์ว่าเป็นคนดีครับ นะครับทุกท่าน วันนี้ทุกคนครับเราได้เห็นธาตุแท้ของอีดำแซะกันอย่างชัดเจน นะครับเราไม่สมควรที่ให้มันมีที่ยืนในสังคมเราต้องช่วยตีแผ่ พฤติกรรมเรื่องนี้ในนิทานเรื่องนี้ให้กับสังคมได้รู้ว่า ผู้หญิงที่ชื่อดำแซะในนิทานเรื่องนี้เป็นคนชั่วระยำตำบอนแค่ไหน มันนี่แหละครับมีส่วนรู้เห็นการตุยของลูกตัวเอง นะครับ FC ผมเชื่อมั่นและฟันธงว่าอีนี่มีส่วนรู้เห็นการตุยของลูกตัวเอง ทุกๆประการ แต่เพื่อปิดบังเพื่อโยนความผิดให้กับคนเป็นเขย และคนเป็นพี่สาวตัวเอง นะครับตอนนี้นั่งหัวร้อนครับก็ฝากถึงผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนไปดูแลลูกบ้านท่านหน่อยเปิดเพลงเสียงดัง รบกวนชาวบ้านช่องแหกปากโวยวายในบ้าน เอาผ้าคลุมหัวเหมือนคนบ้าเหมือนคนขาดสติ นะครับเพราะฉะนั้นในวิธีครับ คนใจบาปแบบนี้ ตายไม่ดีครับ ตายไม่ดีแน่นอน และอีกหน่อยครับ คนก็ทิ้งอยู่คนเดียว อีกหน่อยลูกก็ทิ้งอยู่คนเดียว สุดท้ายเป็นบ้าครับจุดจบนิทานเรื่องนี้ ผู้หญิงนะครับคนที่ชื่อดำแซะในนิทานเรื่องนี้จุดจบจะเป็นคนบ้าครับทุกท่าน เพราะบาปกรรมที่ทำกับพ่อกับแม่นี่คือบาปกรรมนะครับเวรกรรมมีจริงครับศาสนาพุทธสอนเรื่องบาปบุญคุณโทษ ในนิทานนี้ครับ